คนคนนี้สายบุญนะฮะ แล้วก็เข้าวัดจนได้แฟนฮะคนเนี้ย
เฮ้ย นี่ไม่เคยบอกใครเลยนะคะเนี่ย
เออเอามา
คือคือคือวุ้นกะว่าวุ้นจะไม่พูดเรื่องความรักเท่าไหร่ในครั้งนี้แต่มันก็แบบ
มันจะไม่พูดได้ยังไงในเมื่อมันมีหลักฐานจากคุณนานาไปแล้วนะ
ก็นั่นแหละแต่แบบคือคือพูดได้แต่ว่าก็คงแบบประมาณนึงแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเกรงใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
happy กว่าที่แบบอยู่กันแบบอย่างนี้อยู่แบบนี้ก็ happy แล้วกันที่แบบพอคนมารู้เรื่องเราเยอะเราผ่านประสบการณ์มาเยอะไงคะเรื่องความรักทุกคนก็ผ่านมาเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆแต่พอคนรู้เยอะๆเนี่ยมันกลายเป็นแบบ เออมันเป็นเรื่องสาธารณะไปหน่อยแต่เราเป็นดาราเราก็เข้าใจเราก็เลยคิดว่าเราพูดเรื่องที่พอจะพูดได้ดีกว่ามีการระวังมากขึ้น
พอจะพูดได้ระดับไหนเห็นบอกว่าไป
อันนี้เยอะนะคะที่รู้ว่าเจอกันที่สายบุญ
อันนี้เยอะแล้วเหรอ
ไปเออเจอกันที่สายบุญ
<laughs> อันนี้ถือว่าเยอะเพราะว่ายังไม่มีใครรู้คือคือมีมีคนรู้ว่ารู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้แบบคือเป็นเพื่อนกัน
นานแค่ไหนพี่วุ้น
เห็นไหม
รู้สึกว่าน่าจะประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ
อ่ะนาน
อ่าอ่า
ใช่รู้จักกันมาแต่ว่าก็เหมือนเป็นเพื่อน
แต่ไม่ได้อ่าเป็นแก๊งแก๊ง
แก๊งๆสังคมเจอกันเจอกันแต่ว่าไม่เคยคิดอะไรแบบก็คือเป็นรุ่นน้องคนหนึ่งอายุน้อยกว่าค่ะ
อืม
เป็นรุ่นน้องคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็คือ สามสี่ ปีที่แล้วเราก็เริ่มไปนั่งวิปัสสนากับเพื่อนกลุ่มใหญ่แล้วเขาก็เป็นคนที่ไปหนึ่งในนั้นด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า ลึกๆแล้วเราเพิ่งรู้ว่าเราอะแอบแบบเหมือนเหมือนรู้ไม่ใช่ชอบเขาเลยนะคะแอบรู้สึกว่าชอบผู้ชายประมาณนี้ผู้ชายที่สามารถ ทำงานทำการสามารถอยู่ในสังคมแบบเที่ยวได้ปาร์ตี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าและสามารถนั่งสมาธิและสวดมนต์ได้อยากชอบแบบนี้ชอบคนที่สามารถแบ่งชีวิตได้เป็นหลายๆแง่มุมในตัวเองไม่ใช่ว่ามีด้านเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และสามารถมานั่งแบบนี้
อืม
แล้ววุ้นก็ไม่ค่อยเจอคนแบบนั้น
อืม
พอมาเจอก็เลยรู้สึกเออก็ประทับใจ
อืม เออก็แปลก็แปลกนะปาร์ตี้ได้เออแล้วก็เข้าวัดได้
ใช่
ถึงเวลาทำงานก็เป๊ะ
นั่งวิปัสสนาก็ได้
ทำงานก็จริงจังคือวุ้นวุ้นเป็นคนที่ชอบคนที่แบบจริงจังกับทุกเรื่องนึกออกปะคะแบบเออ
อ่า
อืม
เรื่องงานก็จริงจังแบบไม่ไม่เงยหน้าจากคอมเลยแบบหลายชั่วโมงแล้วก็เวลาอยู่ในสมาธิหรือสวดมนต์หรืออะไรก็สามารถที่จะนิ่งได้คือบางทีนิ่งนิ่งกว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็คือผู้ชายจริงๆมันก็อาจจะมีนะแต่วุ้นอะไม่ค่อยเจอวุ้นวุ้นก็พูดวุ้นพูดในในส่วนของวุ้นแล้วกันว่าวุ้นอะไม่ค่อยเจอผู้ชายที่อ่ะสมมุติถ้าสนุกก็สนุกได้ถ้าเป็นสายบุญก็โอ้โหก็นิ่งนิ่งเหมือนแบบ
อืม แยกสายอืม
เราประทับใจเลยอะเรารู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยเรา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 ว่าก็น่ารักดีเลย
อืม เป็นเป็นสายธรรมะเลยหรือเปล่า
อืม
ไม่ไม่ค่ะไม่คือถ้าเป็นสายนั้นไปเลยก็อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องมากเพราะว่าเพราะว่าคนเราวุ้นว่ามันก็ต้อง
เหรอ อ๋อ
balance ชีวิตวุ้นวุ้นชอบคนที่มีอะไรคล้ายๆวุ้นเหมือนแบบคือวุ้นอย่างวุ้นเป็นคนที่คนอาจจะเห็นภาพว่าแบบเฮ้ยเป็นสาวเป็นดารามี part สีสันแสงสีอะไรเยอะมากแต่สุดท้ายเราก็มี part ที่แบบ อยู่บ้านเราก็เป็นคนธรรมดาสวดมนต์เข้าวัดเราก็ปกติเหมือนคนทั่วไปแต่แค่นี้มันเป็นอาชีพเราที่มันต้องอยู่ในแสงสีมันต้องแบบเปรี้ยวแซบหรืออะไรต่างๆนานาแต่
อืม
part ที่เราเป็นคนปกติมันก็มี
หวือหวาก็ได้
นึกออกปะคะ หวือหวาก็ได้
ปกติก็ได้ก็ได้
หวือหวาก็ไม่มากเกินไปด้วยก็คือประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคน
อืม
balance ชีวิตได้วุ้นชอบคนแบบนี้
อืม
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 อ่ะเนาะพูดแค่นี้ใช่ไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว <laughs> ว่าจะเจาะมากกว่านี้โอเคอ่ะเกรงใจ